หนุ่มหล่อสาวสวยที่ไม่ชอบใส่รองเท้าแตะในฤดูร้อน ใส่รองเท้านี้แทน ภรรยาของฉันก็ใส่รองเท้านี้ เพราะรองเท้านี้มันหุ้มเท้า ไม่ทำให้เท้าดูกว้าง หนังนุ่มมาก และใส่รองเท้านี้ไปทำงาน ดูสุภาพกว่ารองเท้าแตะ และเย็นกว่ารองเท้าหนัง ให้ความรู้สึกหรูหรา โรงพยาบาลในกรุงเทพแนะนำ รองรับอุ้งเท้า ปรับปรุงขาโก่ง บรรเทาความเหนื่อยล้าตลอดวัน ใส่รองเท้านี้แล้วทุกคนจะชมว่ารองเท้าสวย ใส่กับกระโปรงชุดกี่เพ้ากางเกงขาบานกางเกงเก้าส่วนก็ดูดีมาก ดีไซน์ตัดต่อสีสัน ดูอ่อนวัย ใส่ได้ทั้งฤดูร้อน รองเท้าคู่นี้ คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าซื้อในร้าน ราคาจะแพงมาก อย่างน้อยก็หลักพัน ใช้เทคโนโลยีกันกระแทกที่เป็นที่นิยมในปีนี้ ทุกก้าวที่คุณเดิน เท้าของคุณจะรู้สึกสบายมาก พื้นรองเท้าเป็นแผ่นออกฟอร์ดทั้งแผ่น กันลื่นและทนทาน ถ้าคุณได้รองเท้าคู่นี้ บอกเลยว่าคุณจะไม่มีวันลืม รองเท้าคู่นี้เป็นรุ่นที่ฉันเก็บไว้ใช้เอง เพราะเท้าของฉันเลือกมากเวลาซื้อรองเท้า ฉันจะซื้อเฉพาะรองเท้าที่นุ่ม ฮ่าฮ่าใส่สบาย ไม่บีบเท้า ไม่กัดเท้า แก้ปัญหาเท้าทุกอย่าง ถ้าชอบรีบซื้อเลย มีจำนวนจำกัดมาก่อนได้ก่อน